มาสระบุรีจ้า มาเที่ยว บ้านสระบุรี มาไหว้พระ
ฮัลโหล ก็ใส่ อ่า อ่าที่อะไรอย่างศูนย์สามเออ ทำไร
จ้าสวัสดีค่ะ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะคะ วัดสวยงามมากเลย วันนี้มีโอกาสได้มาก็ มากราบไหว้ขอพรนะคะ มาช่วงบ่ายแดดร้อน ต้องมาช่วงเช้านะ นี่ก็เป็นทางขึ้นไป ไหว้พระข้างบนนะคะ แดดร้อนมากเลยวันนี้ นี่เลยเคน ใช่ไหมใช่ทางนี้ไหม นี่ไงเขาเขียนทางขึ้นเนี่ย
ข้างใน ก็รู้แล้วข้างในคือ
เดี๋ยวค่อยลงมาไปข้างบนก่อน ขึ้นข้างหน้าลงไปข้างหน้าป่ะ
ต่อข้างหน้านู่น อืม
วัดสวยงามมากเลย ก็ซื้อนู่นธูปเทียนข้างล่างนู่น ซื้อธูปเทียนข้างล่างนู่นนะ ความจริงขึ้นทางนี้ก็ได้เนี่ย เข้าได้หลายทางไง เนี่ยไหว้ตรงนี้ไง มาซื้อธูปเทียนไหว้พระกันค่ะ ไปค่ะ ไปไหว้พระด้วยกันนะคะ
ปฏิหารยปรมีสัมปันโนติปิโสภควายะมาปฏิหารยปรมีสัมปันโนติปิโสภควาจตุปรมีปรมีสัมปันโนติปิโสมาเทมเตมิสระติปิโสมิหังพุทโธ
สถานที่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีที่จอดรถเยอะ แล้วข้างในก็มีของขาย เต็มเลย สถานที่เขาก็กว้างขวาง ร่มรื่นด้วยนะคะ มีต้นไม้ จะ เยอะนะคะ วัดพระพุทธบาทสระบุรีจ้า นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ